สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 38 นะครับ มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ มื้อนี้พาเดินทางมาให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนออกนะครับ งวดที่ผ่านมา 52 ตรงๆ นะครับ 52 ตรงๆ เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะ ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ ปู่ให้ต่องวดแล้วครับผม แต่ว่ามื้อนี้พามาหาปู่นะครับ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับผม เอานะครับ เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นครับ 52 ตรงๆ FC ก็บอกว่ามาหาปู่อีกแน่นะครับ ให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้อีกแน่นะครับ
โอ้ย ตัวเก่าละเนี่ย
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นะครับ มาหาปู่นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ FC เพิ่นก็ว่า ให้มาหาปู่อีกรอบแน่ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับ ปู่ 38 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ มาให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนออก งวดที่ผ่านมา นี่ท่านผู้ชมนะครับ ชุดที่ปู่ให้ตั้งแต่ต่องวด 57 กับ 52 057 052 52 ตรงๆ นะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายปู่มาเน้นชุด 97 พี่น้องนะครับ นะครับผม นี่ 52 ตรงๆ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ต่องวดแล้วท่านผู้ชมนะครับ ให้มาแล้วต่องวดนะครับ มื้อนี้พามาฟังนำกัน ให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนออก
มัก 90 เนี่ย
มักตัวไหนก็ปู่
90
90 มักแฮงบ่ปู่
แม่น 90 โอ้ 95 รอง
90 95 ยังเป็นตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
เป็นตัวเก่านะ
มักคักเลยบ่ปู่ชุดนี้
แม่นอยู่
มั่นใจคืองวด อู้ ถ้างวดที่แล้วถ้าปู่เน้น 52 นี่เนาะปู่เนาะ 52 นี่ปู่ให้ตั้งแต่ต่องวดพุ้นเด้ นี่พี่น้อง แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็มีแค่สามคู่พี่น้อง ชุดบนนี่ 57 52 97 โค้งสุดท้ายปู่มาเน้น 97 ซื่อๆ นี่ แต่ว่าปู่ให้บ่าวเฒ่าต่องวดคือ 57 กับ 52 52 ตรงๆ งวดที่แล้วนี่ งวดนี้ 90 ที่ปู่
แม่น
90 กับหยังกับปู่
90 95 เท่านี้
90 95 อันนี้ก็ตัวชุดที่ปู่ให้ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ยังเหมือนเดิม แล้วก็มาหาปู่รอบที่แล้วปู่ให้ 97 นั่นมันบ่ปู่ โอ้ ยังมักตัวเก่า
มักตัวเก่าอยู่
ครับปู่
90
ครับ 90 มาแท้บ่ปู่ 90
90 นี่ปู่มักแฮงกว่า
โอ้ เอาพี่น้อง
90 95
90 95 มักแฮงเลยบ่ปู่
แม่น
บ่เปลี่ยนแปลงพี่น้อง ยังเหมือนเดิม
เดิม บ่เปลี่ยนเด้อ
เออ บ่เปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อ
มักเก้า
ครับ
ตัวเดียวกับเก้านะ
ชุดหลัก 10 หลักหน่วยปู่กะ หลักหน่วยปู่กะแม่นเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วนี่ หลักหน่วยปู่กะให้ 7 กับ เด่น 7 กับ 2 2 มาหลักหน่วย โค้งสุดท้ายปู่เป็นไปเน้นให้ 97 พี่น้อง บ่ได้เน้นให้ 52 งวดที่แล้วเนี่ย ใส่ปู่หลัก 10 หลักหน่วย FC บ่เนี่ยปู่ นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ โอ้ เขามาจากงวดละปู่นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ ยาว งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม หลักหน่วยปู่ว่านี่ หลักหน่วยต้องมี 7 8 2 ปู่เด่น 7 กับ 2 มา 2 นี่งวดที่แล้วหลักหน่วย งวดนี้ 015 หลักหน่วยต้องติด 0 ติด 1 ติด 5 หลัก 10 169 อันนี้ชุดบน
บน
ชุดบนเนาะปู่เนาะ โอ้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวปู่ให้ FC เพิ่นเบิ่งหลักหน่วยก่อน ผู้ใดมีหลัก 10 เป็นแม่นพี่น้องเอามาใส่
เรื่องนี้ 0 ปู่ให้ 0 กับ 5 ส่วนนี้
บาดนี้จับใส่ จับยังใส่ปู่
9
9
90 95
90 95 เลย
แม่น
แต่ว่าหลักหน่วยปู่อีกสูตรหนึ่งได้ 7 เนาะปู่เนาะ
เออ
แต่สูตรนี้ 0 กับ 5 90 95 หรือผู้ใดมัก 6 กับ 60 65 61 ผู้ใดมักหลักหนึ่งกะ 10 11 15 เนาะปู่เนาะ
เออ ตัวนี้แหละ
หลัก 10 แต่ว่าปู่เน้นให้ 9
ปู่เอา
90 95 โอ้ บ่ผิดจักเทื่อเลยบ่ปู่นี่ ปาด
ชุดหน้าปัดเล่นบ่ปู่
ชุดปัดเลย
ค่ะ
ปู่จำนวนพระที่ไปลงอุโบสถเท่าใดก็ปู่
53 เด้อ
53 เด้อพี่น้องเด้อ จำนวน
ก่อน 53 รูป 52 52
ครับ ก่อน งวดที่แล้วนี่พี่น้อง จำนวนพระที่ไปลงอุโบสถพี่น้อง 52 รูป ก็ออก 52 นะครับ วันพระที่ผ่านมานี่วันพระใหญ่ท่านผู้ชม ปู่ว่าจำนวนพระที่ไปลงอุโบสถ 53 รูป พี่น้อง ออกดีเด้พี่น้องนะครับ พระผู้ใดมักก็คือ 53 บ่าวเฒ่ามีเขียนไว้อยู่พี่น้อง จังเบิ่งนำกัน แล้วก็ลูกสาวปู่ยังเน้นตัวเก่าบ่ปู่
เออ ตัวเก่าน่ะมันเน้นตัวเก่า
เพิ่นเน้นมาตัวใดก็ปู่
3 3
วิ่ง 3
39 นี่แหละ
39 ตัวเดียว ลูกสาวปู่ 38 39 ตัวเดียว ปู่ ชุดล่าง เน้นตัวใดปู่ ชุดล่าง
ผมมัก 37 นี่แหละ ปู่มัก 37 นะ
37 บ่ปู่
แม่น 37
ครับ
37 39 นี่แหละ
37 39 แล้วเมื่อนั้นปู่มีให้ 37 39 32 พร้อมนี่ปู่
เออ นั่นแหละ เอา 37 39 นี่แหละ อยู่นี่แหละ
37 39 32 บ่ได้เน้นหรอบ่ปู่บัดนี้
บ่ ปู่บ่เน้น แต่ว่ารองไว้
ให้รองไว้ โอ้ แต่ว่ามื้อนั้นปู่เน้นคักๆ คือ 32 แต่ว่าอยู่ในชุดสามคู่นี่แม่นบ่ปู่
เออ อยู่สามคู่นี่แหละ
สามคู่นี่แหละแม่นบ่ 37 39 โอ้ 37 39 ลูกสาวปู่ก็ 39 เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่ท่านผู้ชม เอฟซีจะทาโดน ปู่ 90 95 เนาะปู่เนาะ
เออ
97 ให้เป็นตัวรองไว้บ่ปู่
เออ
สามตัว 790 บ่ปู่
เออ
ท่านผู้ชม ปู่ 38 ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงท่านผู้ชม นะครับ มีแต่มาหาปู่ รอบที่แล้วปู่ให้ 97 เป็นตัวรองนะครับ หลักปู่ให้หลัก 10 บน 169 เน้นที่ 9 ได้อพี่น้องเด้อ ถ้าวิ่งวิ่ง 9 หลักหน่วยบน 0 1 5 นะครับ ปู่เน้น 9 ปู่ได้จับให้ 95 90 เน้นคักๆ สองคู่นี่นะครับ ผู้ใดสามตัว 790 บ่ปู่
เออ
ปู่
เออ 790
เจ็ด มักคักคือสองคู่นี่
เออ สองคู่นี่
และล่างนี่ปู่ ล่างนี่
ล่างนี่ ซุมนี่ละ ซุมเก่านี่กลับไป
ให้เน้นตัวใดปู่บัดนี้
37 กับ 39 นี่
เน้น 37 กับ 39
สามคู่นี่ละ
ท่านผู้ชม
เออ นี่
ปู่ให้เน้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ 37 กับ 39 32 ให้เป็นตัวรองไว้ มามื้อนี้ 32 เป็นตัวรองไว้นะครับ ให้เน้นคักคือสามคู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเน้นคักๆ คือ 37 กับ 39 32 ให้เป็นตัวรองไว้ท่านผู้ชมล่างนะครับ ชุดบน 95 90 ตัวเน้น 97 เป็นตัวรอง แต่ถ้าผู้ใดมักหลัก 6 60 61 65 หลัก 1 10 11 15 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จับตามหลักปู่ แต่ว่าปู่จับให้แค่ 95 กับ 90 ตัวเน้น 97 ตัวรอง ปู่ ลูกสาวปู่เพิ่นเน้น 3 บ่
เออ 3 เนี่ย
นี่ครับ ลูกสาวปู่ 38
39
วิ่ง 3 นับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 39 เม็ดเดียว อันนี้จำนวนพระที่ลงอุโบสถเด้อพี่น้องเด้อ 53 นะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้นำ กะติดกับ 3 ชุดวิ่งเพิ่น หาผู้ใดมัก 53 นะครับ จำนวนพระที่ลงอุโบสถวันพระใหญ่นะครับ งวดที่แล้วนี่ 52 รูป ออก 52 ตรงๆ งวดนี้ 53 รูปแม่นบ่ปู่
แม่น
โอ้ แต่ว่าลูกสาวปู่นี่เพิ่นเน้น 3 บ่ปู่
แม่น เน้น 3
แต่ว่าปู่มัก 9 งวดนี่
มัก 9 ปู่มัก 9 เลย
95 90 เลยบ่ปู่
เด้อ
โอ้ ถ้าสามตัวนี่มักตัวใดปู่ สามตัวนี่
มัก 7 เด้อ
มัก 7
มัก 7 หลักร้อย
มัก 7 หลักร้อย 790 795 สิบ่ปู่
แม่นน่ะ
ถ้าผู้ใดก็มัก 95 เอา 795 แต่ว่าปู่ที่ให้เขียนนี่ให้ 790
เออ
90 มักแฮง โอ้ ฝันดีบ่ปู่ จังได๋ปู่
โอ้ ฝันบ่คิวดอก
เออ เอาสูตรนี่แหล้วเนาะปู่เนาะ เออ งวดที่แล้วนี่ฮะ อันนี้ปู่
ตัวเดียวก็
ใส่ปู่เบิ่งนำเนี่ยปู่ ตัวเดียว
เดียวคือ 9
ตัวเดียวคือ 9
หาก่อน 5
หาก่อน 5 งวดที่แล้ว 5 มาบนมาล่างเลยเนาะปู่เนาะ
เออ 9
มา 52 50 งวดนี้ 9 ตัวเดียว
เออ
ต้องมี 9 งวดนี้
นี่ก็ 9 คือกัน
9 อ๋อ นี่อีกสูตรหนึ่งพี่น้องที่ปู่จับให้ 97 นี่ เห็นไหมครับ
เออ 97 ได้ทุน
เพราะว่าคนละสูตร อันนี้ 10 หน่วย 169 หลัก 10 ตรงกัน
เออ
แต่ว่าหลักหน่วยสูตรนี่ 703
เออ
ตรงกันที่ 0
เออ
นะครับ ปู่ได้จับ 97 ให้เป็นตัวรอง ชุดบนสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง
เออ ส่วน
โอ้ มีเท่านี้ติปู่ เอาปู่ย้ำให้ FC อีกเทื่อนะ ปู่ เสียงดังๆ เลยปู่ มักคักๆ ตัวใดก็ปู่
ผมมัก 90 นี่แหละ
ครับ
90 95 นี่เลขบนเด้อ
90 95
เออ
ล่างนี่ปู่บัดนี้
ล่างก็มัก 37 กับ 39
37 39 ได้ยินชัดเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินชัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ปู่เน้นให้แล้วนะครับ 90 95 แต่ว่า 97 นี่เป็นตัวรองพี่น้องนะครับ ชุดบนชุดล่างนะครับ 37 กับ 39 32 เป็นตัวรอง มาให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนออก สาธุนะครับ คืองวดที่แล้วนี่พี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดติดไว้นี่ 52 นี่นะครับผม มาตรงๆ เอานะครับผม บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ครับผม
เออ โชคดีเด้อ
ครับ
แค่นี้ละ
ครับ สาธุ ให้โชคให้หมานเนาะปู่เนาะ ครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่คู่สู่คนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้โชคให้หมานพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ